ต่อไปค่ะมาต่อกับข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็ ยี่สิบเจ็ด คูณกับ x ยกกำลังสามบวกกับ ห้าร้อยสิบสอง y ยกกำลังสามนะคะ ข้อนี้เราก็ทำให้อยู่ในรูปของกำลังสามเหมือนกัน ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด เคยทำมาแล้วนะคะ มันก็คืออะไรคะ สาม ยกกำลังสามนะคะ ต่อไปนะคะ นี่ก็ x กำลังสามอยู่ในรูปของกำลังสามละ ทีนี้ ห้าร้อยสิบสอง นะคะ ทำเป็นกำลังสามได้ยังไงอะครูขอทดนะคะ ทด ห้า หนึ่ง สอง นี่เป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ เอาสองเลย สอง สอง เป็นสี่ค่ะ ทดหนึ่งเป็นห้า สองนะคะ เท่าไหร่เป็นสิบเอ็ดค่ะ สอง ห้า เป็นสิบนะคะ ตัวที่ใกล้เคียงนะคะ ทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ต่อไปก็สอง หก สิบสองนะคะ ต่อไปอ่ะ เป็นเลขคู่อีกอ่ะ สองนะคะ สอง หนึ่ง เป็นสองค่ะ สอง สอง สี่ ทดหนึ่งเป็นห้า สอง แปด สิบหกค่ะ เลขคู่ สอง อีกนะคะ สอง หก สิบสอง สอง สี่ แปด นะคะ ทีนี้นะคะ จะเห็นว่า หกสิบสี่ เนี่ย เฮ้ย เรารู้แล้ว เราต้องการทำให้เป็นกำลังสามเนาะ เราก็เขียนเลยค่ะ ก็คือ สี่ หนึ่ง เป็นสี่ เอาใช้แม่สี่เลยนะคะ ทดสองเป็นหก สี่ หก ยี่สิบสี่ นะคะ ก็สี่อีกก็คือ สี่ สี่ สิบหก ดังนั้น ห้าร้อยสิบสอง เนี่ย มันคือ สอง คูณกันสามครั้ง แล้วก็ อ่า สี่ คูณกันสามครั้งแบบนี้นะคะ ก็ทำเป็นกำลังสามเลยค่ะ ก็คือ สอง กำลังสามคูณกับ สี่ กำลังสามนะคะ กำลังเหมือนกันแล้ว เราก็สามที่เราก็จะสามารถที่จะรวบฐานได้เลย ก็คือ สองคูณสี่ ทั้งหมดยกกำลังสามแบบนี้นะคะ ดังนั้น ห้าร้อยสิบสอง ก็คือ แปด ยกกำลังสามนะคะ ทุกคน นี่คือที่ไปที่มานะคะของ แปด ยกกำลังสาม แล้วก็คูณกับ y ยกกำลังสามเนาะ ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มารวมกันนะคะ ตรงนี้เลขตรงนี้นะคะ เลขชี้กำลังเหมือนกันแล้วนะคะ เราสามารถรวบได้เลยก็คือ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดยกกำลังสามค่ะ บวกกับ แปด วาย นะคะ ทั้งหมดยกกำลังสาม นี่ก็จะได้สูตรนะคะ ก็แทนค่าสูตรเลยค่ะทุกคน ก็จะได้เป็น อ่า หน้า อันนี้เป็นมองเป็นหน้านะคะ อันนี้มองคือหน้าพหุนามพจน์หน้า และอันนี้คือพหุนามพจน์หลังนะคะ ก็จะได้เป็นหน้าบวกหลังนะคะ หน้าบวกหลังคูณกับหน้ายกกำลังสองนะคะ ลบหน้าคูณกับหลังนะคะ ตามสูตรเลยที่คุณครูให้ไว้ในคลิปแรกเลยนะคะ นี่ก็บวกกับหลังยกกำลังสองนี่ใช้สูตรสูตรเดียวนะคะทุกคน แล้วก็หาค่าออกมานะคะ ตรงนี้ทุกคนจะพลาดบ่อยก็คือ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองนะคะ เราก็ต้องกระจายกำลังสองเข้าไปนะ ก็เป็น สาม กำลังสองคูณกับ x กำลังสอง ก็จะเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสองนะคะทุกคน อันนี้คือ เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง ตรงนี้นะคะ คูณกันได้อะไรเอ่ย สาม คูณ แปด ก็เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ ก็เป็นลบ ยี่สิบสี่ x คูณกับ y แบบนี้นะคะ คูณไม่ได้ก็ติด y ต่อไปก็บวก ตรงนี้ก็กระจายกำลังเข้ามานะคะ เป็น แปด ยกกำลังสองก็เป็น หกสิบสี่ นะคะ แล้วก็ y ยกกำลังสอง เรียบร้อยนะคะ สำหรับข้อที่ห้าเนาะ อ่าโอเคต่อไปนะคะไปดูข้อที่หกได้เลยค่ะ อ่ะข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกอ่ะเราทำให้มันเป็นกำลังสามอ่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะคะถ้าเรายังไม่คล่องเนาะเรายังไม่รู้ว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าทำเป็นกำลังสามยังไงเราทดค่ะทุกคนนี่เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าคือปกติอะเราเริ่มตั้งแต่แม่สองเนาะ ซึ่งแม่สองไม่ได้อยู่แล้วเพราะเป็นจำนวนคี่อะเราก็เริ่มไปที่แม่สามเลยนะคะก็สาม สองเป็นหก ทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะต่อไปสามคูณอะไรเป็นสิบสองคะเป็นสาม สี่ สิบสองนะคะแล้วก็สาม สามเป็นเก้าแบบนี้ อ่าแม่สามอีกนะคะสาม แปด ยี่สิบสี่นะคะสาม หนึ่งเป็นสามต่อไปแม่สามอีกก็คือ สาม สองเป็นหกนะคะทด สองเป็นแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดนะคะแบบนี้อ่าแม่สามอีกนะคะสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สาม สามเป็นเก้าแบบนี้แปลว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยอ่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะคะมันก็คือ สามที่คูณกันทั้งหมดกี่ตัวคะ นี่ คูณกันทั้งหมดหกตัวเลยนะคะหกตัวเลยแบบนี้ ก็สามารถทำเป็นกำลังสามได้เนาะนี่รวบมาสามกำลัง สามคูณกับสาม สามตัวนะคะก็สามกำลังสาม เลขชี้กำลังเหมือนกันแล้วนะคะทุกคนเราก็สามารถรวบได้เลยก็จะได้เป็น อ่าสามคูณสามทั้งหมดยกกำลังสามค่ะก็คือเก้ากำลังสามดังนั้นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยก็คือเก้ายกกำลังสามค่ะ นี่คือที่ไปที่มานะคะของเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเนาะก็คือเก้ายกกำลังสามนะคะบางคนอาจจะคล่องแล้วก็อาจจะรู้แล้วว่าเออเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าถ้าเป็นกำลังสามเนี่ยมันคือเลขเก้านะอะไรเงี้ย อ่ะต่อไปนะคะอันนี้ก็อยู่ในรูปของกำลังสามละ โอเคนะทีนี้เราก็สามารถที่จะแทนค่าได้เลยนี่คือหน้าและนี่คือหลังจากสูตรก็คืออะไรนะหน้าบวกหลัง หน้าบวกหลังแบบนี้อ่ะถ้าตรงนี้มีวงเล็บน้อยแล้วตรงนี้ต้องเป็นวงเล็บใหญ่ ครูขอใส่ไว้แบบนี้แล้วกันนี่ อ่ะหน้าบวกหลังคูณกับหน้ายกกำลังสองแบบนี้นะคะนี่ หน้ายกกำลังสองลบ หน้าคูณกับหลัง บวกกับหลังยกกำลังสองแบบนี้ค่ะนี่ทีนี้ก็ รวมกันนะคะตรงนี้เราก็สามารถที่จะรวมกันได้เลยถอดวงเล็บออกก่อนนะคะทุกคนก็จะเป็นเก้าบวกกับ x ลบสองตรงนี้สามารถถอดออกได้เลย เพราะเครื่องหมายนะเพราะเครื่องหมายหน้าวงเล็บเนี่ยมันเป็นบวกนะคะไม่ต้องเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นก็จะคูณกับเก้ากำลังสองก็เป็นแปดสิบเอ็ดนะคะส่วนตรงนี้นะคะ เรากระจายเข้าไปคูณก่อน ฟับฟับนะคะตรงนี้ก็จะได้เป็น อันนี้เขียนลบไว้ก่อนเก้าไปคูณ x ก็เป็น เก้า x นะคะแล้วก็ เก้าไปคูณกับลบสองก็เป็นลบเท่าไหร่คะลบสิบแปดแบบนี้ ตรงนี้ก็บวกกับ อันนี้ x ลบสองนะคะทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้คุณครูขอมาทดนะคะ เป็นการทวนให้ด้วยนะคะอันนี้ข้อนี้ <laughs> เป็นการทวนการคูณพหุนามให้ด้วยก็คือ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองเนี่ยคือ x ลบสองคูณกันสองครั้งเนาะอ่ะขอ ลบตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะทดเนาะอ่ะ x ลบสองคูณกันสองครั้ง ก็จะได้เป็นนี่ นี่เนาะที่เราเคยเรียนมาตอนมสองเราจะกระจายก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรากระจายมันก็คืออ่ะดูนี่ x ไปคูณกับ x x ไปคูณกับลบสองแบบเนี้ย x ไปคูณกับ x ก็เป็น x กำลังสองส่วน x ไปคูณกับลบสองก็เป็นลบ สอง x แบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านบนด้วยนี่มองตรงก้อนก้อนนี้นะคะลบสองไปคูณกับ x นะคะก็ได้เป็นลบ สอง x และลบสองไปคูณกับลบสองนี่ลบสองไปคูณกับลบสองตรงนี้ก็เป็นสี่อะไรอย่างเงี้ย นะคะเราก็รวมกันก็ได้เป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่นะคะ แล้วก็มาเขียนเลย นี่ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่ใครจะใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์นี้ก็ได้นะคะ โอเคนะทีเนี้ยตรงนี้ อ่าตรงนี้รวมกันได้เลยก็คือดูตัวแปร x ก่อนอ่า x มีแค่ตัวเดียวเขียนไว้เลย ต่อไปนะคะเก้าลบสองนะคะก็เป็นเจ็ดหนูเขียนเจ็ดไว้เลยค่ะ นี่ต่อไปตรงนี้นะคะเราก็ต้องถอดวงเล็บออกก่อนเพราะมันมีวงเล็บตรงนี้นะคะ ก็ถอดได้เลยเครื่องหมายหน้าวงเล็บนะคะทุกคนมันเป็นเครื่องหมายลบดังนั้นเราต้องกระจายลบเข้าไปนะคะหรือว่าครูมีทริคง่ายๆก็คืออ่าในอันเนี้ยใน จำนวนที่อยู่ในวงเล็บนะคะถ้าเรากระจายลบเข้าไปมันจะเป็น จำนวนที่ตรงกันข้ามหมดเลยอย่างเงี้ยถ้าเป็น เก้า x ก็จะเป็นเท่าไหร่คะลบ เก้า x เนี่ยมันจะเปลี่ยนไป ส่วน ลบสิบแปดกระจายลบเข้าไปนะคะลบลบก็เป็นบวกก็เป็นบวกสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็อันนี้ก็เหมือนเดิม x กำลังสี่ x กำลังสองลบ สี่ x บวกสี่นะคะต่อไปเราก็รวมกันนะคะทุกคน ได้เป็น อันนี้เป็น x บวกเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนตรงนี้นะคะดูที่มัน ดีกรีสูงสุดก่อนนะคะก็คือ x กำลังสองมีแค่ตัวเดียวเขียนไว้เลยค่ะ ต่อไปนะคะไปดูพจน์ที่เป็น x ดูพจน์ที่คล้ายกัน นี่ก็คือมีลบเก้ากับลบ สี่ x นะคะรวมกันได้เท่าไหร่คะลบเก้าลบ สี่ x ก็เป็นลบ สิบสามนะคะลบ สิบสาม x นี่ ต่อไปนะคะเราก็ไปดูตัวเลขนะคะมีอะไรบ้างมีแปดสิบเอ็ดมีสิบแปดแล้วก็สี่นะคะคือมันรวมกันหมดเลยแปดสิบเอ็ด บวกกับสิบแปดนะคะเราก็ลองไปตั้งรวมดูอ่ะแปดสิบเอ็ดครูขอบริเวณทดนะ อ่ะทดก่อนแปดสิบเอ็ด บวกกับสิบแปดอันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นเก้าสิบเก้า นะคะแล้วก็เก้าสิบเก้าเนี่ยไปบวกกับอีกเท่าไหร่คะเนี่ยไปบวกกับอีกสี่ใช่ไหมอ่าก็เป็นสิบสามทดหนึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยสามนะคะดังนั้นตรงนี้ก็เป็นบวกกับหนึ่งร้อยสามค่ะทุกคน โอเคก็ตอบแล้วนะคะเรียบร้อยสำหรับข้อที่หกค่ะ นี่ก็จะดูยาวๆนิดนึงนะต่อไปค่ะทุกคนไปดูข้อที่เจ็ดได้เลยค่ะ